สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนะใน Free Mind นะ episode ไหนก็ไม่รู้นะครับนะผมชื่อปริ๊นซ์นะครับนะ ก็วันนี้จะมาพูดเรื่องการสะกดจิต ในชีวิตประจำวันคือผมไม่ได้สอนให้ใครสะกดจิตใครนะครับนะ แต่ผมได้ชี้ให้ดูว่า สื่อต่างๆที่อยู่ในปัจจุบันหรือว่า สิ่งต่างๆคนผู้คนทั้งหลายนะครับที่เรา เจอประสบพบเจอทุกวันนะครับ เขาแอบแฝงการสะกดจิต มาแบบไหนอันนี้คือไม่ใช่ทฤษฎีสมคบคิดนะครับนะอันนี้เป็นเรื่องของ พลังจิตนะครับ ผมก็ไม่ได้มาสอนเรื่องพลังจิตด้วยนะแต่ว่าผมจะมาสอน นะการที่เราจะ รอดพ้นจากการสะกดจิตเหล่านี้ได้ยังไงนะครับนะแต่นี่คือมันเป็นเรื่องของ สื่อในชีวิตประจำวันทั้งหมดนะครับนะการขายการอะไรก็แล้วแต่นะครับ นะมันมีการสะกดจิต แทรกซึมอยู่ตลอดเวลาทุกที่ ทุกอย่างทุกเรื่องนะครับนะเพื่อให้ดึงดูดเรานะให้จ่ายตังค์ <laughs> นะครับนะยกเว้นแต่คนที่โดนสะกดโดยคาถาอาคมนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับนะเดี๋ยวจะพูดทั้งหมดเลยแล้วกันนะ โอเคนะครับนะการสะกดจิตในชีวิตประจำวันมี แบบไหนบ้างนะครับนะอย่างแรกเลยที่เราเห็นอยู่ประจำคือ มาทางการขายของนะครับนะ คนที่ขายเก่ง นะ คือไม่ใช่วาทศิลป์อย่างเดียวนะคือจิตเขาอะต้อง คือมีกำลังเหนือเรานะครับนะ ถ้าเราอยากซื้อนะ เขาพูดอะไรก็โอ้โหน่าเชื่อหมดเลยนะเนี่ยคือเป็นพลังจิตอย่างหนึ่งนะครับซึ่งทุกคนมี เหมือนกันหมดนะครับ นะเพียงแต่ว่าคือ ใครใช้มันในการ ขายของหรือว่าทำอย่างอื่นชักชวนผู้คนอะไรก็แล้วแต่นะครับนะ ดูพวกที่ โกง ผู้คนจำนวนมากสินะเห็นไหม คือมีความน่าเชื่อถือมากนะครับนะ แล้วคือทุกอย่างอ่ะมันถูกปรุงแต่งขึ้นมานะครับนะเป็นเล่ห์กล นะครับให้คนเชื่อนะครับแต่ทีนี้คือ ในสื่อในอินเทอร์เน็ตนะครับหลายครั้งที่ เจ้าของเพจหรือว่า คนขายของนะครับเขาเล่นของอ่ะนะนึกภาพไหม คือไปหยิบยืมพลังที่มองไม่เห็นนะครับมา ในการใช้ขายของในการใช้ดึงดูดคนเข้าใจไหม ทีนี้คือพอเราดูปั๊บเนี่ยถ้าเรา เปิดจิตคล้อยตามนิดเดียวนะปุ๊บบางทีก็ไปเลยจิตก็ตามเขานะโอ้อยากได้อยากมีจังเลยแบบเอาเงินไปเลยอะไร เข้าใจไหมอันนี้คือการสะกดจิตที่แอบแฝงอยู่บางทีเราเจอเซลล์บางคนโอ้โหแบบ ขายของเก่งมากอ่ะ convince เราทุกอย่าง อันนี้ก็เป็นการลักษณะของการสะกดจิตอย่างหนึ่งนะครับนะแต่ไม่ได้สะกดจิตแบบโอ้โหเราแบบตาแข็งอย่างเงี้ยนะไม่ใช่นะครับนะ คือเขาค่อยๆ แบบดึงเราจากอุปทานของเราอะจาก ความที่เราอยากมีอยากเป็นอยู่ข้างในสะท้อน ออกมาเนี่ยนะเขาจะค่อยๆคอยแหย่กระตุ้นแหย่กระตุ้นแล้วอันไหนที่มันพูดแล้วโดนปุ๊บเขาก็จะตาม นะครับอันนี้คือเป็นเทคนิคการสะกดจิตของเป็นพื้นฐานนะเป็นเรียกว่าเป็นเบสิกนะครับนะทีนี้คือสะกดจิต เนี่ยนะ อันนี้คือพวกขายของทั่วไปนะมีทุกที่นะครับสื่อการทำสื่อให้มันสวยงามหรืออะไรก็แล้วแต่ดึงดูดใจเอาดาราที่เป็นแม่เหล็ก ดึงดูดผู้คนมาขายของนี่ก็เหมือนกันคล้ายๆวิธีการสะกดเหมือนกัน นะครับ ทีนี้คือมาพูดถึงเรื่องไอ้พวก คุณไสยมนต์ดำนะคาถาอาคมหมอผีอะไรก็แล้วแต่นะครับพวกนี้จะเป็นพวก สะกดจิตแบบในทางลับ นะคือพลังคือจิตอะ ถ้ามันฝึกโดยพลังตบะฌานนะครับมันจะมีกำลัง มันเหมือนคนเล่นกล้ามเยอะๆนะครับนะแล้วก็ตัวใหญ่นะครับ ไอ้ตัวใหญ่นั่นแหละคือเอาไปรังแกคนอื่นไปกดเอาไว้ ข่มเอาไว้บังคับเอาไว้อย่างเงี้ยนะโดยคาถาคืออะไร คำพูดที่ใช้ตบะ ฌานสะกดเอาไว้ให้เป็นไปตามคำนั้นนะครับอันนี้คือเรียกคาถานะครับ นะคือพวกนี้เวลากำลังจิตมันมากเนี่ยเวลาไล่คาถามาปุ๊บมันเป็นไปจริงไปตามนั้นนะครับนะแต่ว่าเป็นกรรมนะเป็นกรรมซึ่งสุดท้ายแล้วเขาก็ต้องโดนของเขาเองกลับเหมือนกัน ไม่ว่าจะชาติไหนก็ตามเนี่ยโดนแน่นอนนะครับนะทีนี้คือนี่คือการสะกดจิตแบบ เรียกว่าเราไม่ค่อยเห็นกันนะครับเพราะว่า บางคนที่โดนสะกดจิตอ่ะ คนรอบข้างอาจจะนึกว่าบ้าถูกหาว่าบ้าก็มีเยอะแยะเลยนะอย่างเงี้ยนะครับแต่ผมว่าเห็นมาหลายเคสแล้ว นะก็มีคนที่พยายามจะสะกดจิตผมเหมือนกันแต่ว่าสะกดไม่ได้ <laughs> เพราะปกติผมจะไม่มีจิต ให้มันสะกด ใช่ไหมคือเราไม่ได้มีจิตเข้ามามั่วซั่วไงเราใช้จิต ในการทำกิจการงานต่างๆแต่ว่าเราไม่ได้ยึดจิตมาเป็นตัวเรา นะครับมันก็เลยสะกดไม่ได้นะพออยู่เฉยๆปุ๊บผมก็ไม่ อยู่แบบไม่มีจิตไปเลยอ่ะแบบไร้ไปเลยไร้ในจิตไปเลยอย่างเงี้ยนะเขาสะกดไม่ได้นะครับพวกนี้เขาจะกลัวนะครับกลัวผมเนี่ยเพราะว่า เวลาผมไปไหนก็ตามนะครับนะ พวกที่มีตบะชันยาเยอะๆเขาจะอ่อนแรงนะครับอ่อนแรงเพราะคลายให้นะครับเราคลายให้นะครับนั่นแหละก็คือเราก็ ไม่ต้องไปอะไรมากนะครับไม่ต้องไป แสวงรู้แสวงเห็นมากเดี๋ยวโดนสะกดเอา <laughs> เข้าใจไหมยิ่งไป search ดูอินสตาแกรมอ่ะดูดิดูโห อยากซื้ออยากเนี่ยบางทีก็โดนเข้าไปโดนของเข้าไปนะครับ แล้ว คนขายของสมัยนี้มันเยอะไงใช่ไหมบางทีก็ต้องเล่นของบ้างอ่ะ เอาของมันเล่น นะแล้วก็ทำให้คนอยากซื้ออยากได้อยากมีอย่างเงี้ยนะ เข้าใจป่ะ นั่นคือเราอย่าไปอะไรมากอย่าไปดูสื่อเยอะนะครับดูก็ดูผ่านมาเลย นะครับถ้าไม่ดูได้ยิ่งดีนะครับเพราะว่าทุกวันนี้ก็มีแต่สื่อสะกดจิต แล้วยิ่งเพราะข่าวเนี่ยดูดิ นะตอนนี้ก็สะกดไปทางเดียวกันเลยวัคซีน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  ทุกคนก็เลยว่างั้นกูขอมีวัคซีนของตัวเองสักหน่อยนะว่าอะไร <laughs> ใช่ไหมซึ่งจริงแล้วคือ เรามีอะไรบ้างโอ้เรามีฟ้าทลายโจรเรามีกระชายขาวในการที่จะ ช่วยเรื่องโควิด ง่ายๆเลยมันขึ้นเนี่ยหลังผมก็มี หน้ากุดผมก็มีนะครับนะผมอยู่วัดนะครับนะ มันขึ้นเอง พวกนี้คือมันรับมือได้อยู่แล้วไม่ว่าจะกลายพันธุ์กี่รอบก็เอาอยู่นะครับ นะแต่ว่าทีนี้คือพอวัคซีนมันเป็นการไล่ตามนึกภาพไหม แต่ว่าคือเขาต้องขายของอ่ะเขาเลยต้องอัดสื่อเข้ามาเยอะๆนะให้สื่อมันท่วมท้นไปด้วยข่าววัคซีนสรรพคุณอย่างนั้นอย่างนี้ขายของอย่างต่ออย่างเดียวเลยตอนนี้นะแต่นั่นคือคนก็เลย เห็นวัคซีนเป็นที่พึ่งทางสุดท้าย แล้วก็ดูเดี๋ยวหดหู่กันหมดเลยงง ผมงงเลย นะ คือฟ้าทลายโจรขึ้นหน้ากุด <laughs> กระชายขาวมีคนส่งมาให้กลัวอะไรไม่กลัว นะครับผมไม่ต้องไปวิ่งตามสิ่งเหล่านั้นเพราะว่าอะไร เพราะว่าวิ่งตามไม่ทันยังไงก็ไม่ทัน กว่าจะวิจัยออกมากว่าจะผลิตออกมา มันก็เปลี่ยนแล้วนะวัคซีนนะ อย่างนี้นี่คือเราถูกสื่อมันสะกดอยู่นะครับ นั่นคืออย่าไปดูสื่อเยอะปวดหัวนะสื่อมันปั่นเราอยู่นะครับเนี่ยนั่นคือไม่ต้องไปดูเยอะนะ นั่นแหละอันนี้คือการสะกดจิตที่มันมีอยู่ทุกที่ทุกเวลา นะการขายแม้กระทั่งห้างสรรพสินค้าเนี่ยเวลาเขาออกแบบห้างสรรพสินค้านะ เชื่อไหมว่าเขาเอา สินแสฮวงจุ้ยมาออกแบบ นะครับ คือให้แบบเราเดินแล้ววนไปวนมาวนไปวนมาแล้วก็ อยากซื้อนะครับคือทำให้พลังงานของเราเป็นการแบบกระตุ้นความอยากซื้อนึกภาพไหม เขาทำอย่างนั้นเลยนะแต่ผมอะเดินห้างนานๆทีไรไม่เคยได้ของ <laughs> เพราะอะไรเพราะว่าเดินจนเหนื่อยเบื่อกลับดีกว่ากู <laughs> คือใช้พิษต้านพิษนะอันนี้ผมเมื่อก่อนผมเป็นอย่างนี้นะครับนะไม่ตอนนั้นยังไม่เจอสัจธรรมนะ เจออย่างนี้เลยพิษต้านพิษเลยเดินจนเบื่อเหนื่อยจนเบื่อแล้วก็เลิกช้อปปิ้ง <laughs> ครับ โอเคเนาะวันนี้ก็เรื่องการสะกดจิตในชีวิตประจำวันนะครับนะก็เรื่องระวังนะครับโดยเฉพาะไอ้พวกเรื่องอะไรอะ ตุ้นอยากรวยไหมเนี่ยชีวิตคุณเปลี่ยนได้นะอะไรเงี้ย ซึ่งแบบถามจริงวิบากกรรมแต่ละคนทำมาไม่เหมือนกันจะให้ประสบความสำเร็จเหมือนกันได้ไง นะครับนะไอ้พวกนี้มันหลอกขายเพราะว่าเราไม่รู้ความเป็นจริง นะครับของความเป็นไปในโลกของความเป็นไปของชีวิตของแต่ละคนนะครับ นะก็เลยโดนหลอกง่ายๆนะเพราะความอยากตัวเองนะ โอเคนะครับวันนี้ก็จบแล้วนะครับเรื่องการสะกดจิตนะครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกัน episode หน้าครับสวัสดีครับ